ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 แรม1ค่ำเดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ช่วงนี้ดีแม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง แต่สุดท้ายก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนา การเงิน รายได้กำลังเข้ามาในไม่ช้า ขอให้อดใจรออีกสักนิด ความรักความสัมพันธ์จืดจางแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ คนโสดยังไม่มีโอกาสได้พบรักใหม่ สีนำโชค สีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลข1เลข3และเลข4คนเกิดวันอังคาร การงาน ไม่มีงานไหนที่ได้มาแบบฟลุกๆ ต้องทำงานหนักและเหนื่อยก่อนถึงจะสำเร็จ การเงินมีรายได้จากงานประจำและกำไรจากการลงทุน หวังโชคลาภยังไม่มี ความรักคนที่เข้ามาช่วงนี้ยังไม่แน่ใจว่ารักจริงหรือรักหลอกกันแน่ สีนำโชคสีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลข1เลข3และเลข4คนเกิดวันพุธ การงาน งานสำเร็จเกินความคาดหมาย สมหวังสมปรารถนาตามที่คิดไว้ การเงินมีโชคลาภเข้ามาได้กำไรจากการลงทุน ความรักมีเกณฑ์ได้พบรักจากสื่อออนไลน์ สีนำโชค สีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลข1เลข3และเลข4คนเกิดวันพฤหัส การงาน ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหญ่ การเงินมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอด ความรักยังไม่กล้าเปิดใจรักใครช่วงนี้ เพราะกลัวผิดหวัง ช้ำใจเหมือนที่ผ่านมา สีนำโชค สีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชค เลข1เลข3และเลข4คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แต่อย่าใจร้อนค่อยๆทำทีละเรื่อง การเงินดวงการเงินดี มีโอกาสได้ลาภจากการลงทุนเล็กๆน้อยๆ ความรักมีโอกาสได้คุยกับใครบางคนแบบเงียบๆในช่วงนี้ แต่ยังเรียกว่าความรักไม่ได้ สีนำโชค สีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชค เลข1เลข3และเลข4 คนเกิดวันเสาร์ การงาน ช่วงนี้งานเยอะงานหนักขอให้อดทนความสำเร็จกำลังมาเร็วๆนี้ การเงินโชคดี รายได้ยังมีเข้ากระเป๋าเรื่อยๆไม่ขาดมือ ความรักระวังหัวใจไว้ให้ดีอาจเจอคนหลอกลวงในช่วงนี้ สีนำโชคสีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลข1เลข3และเลข4 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำไว้คิดว่าไม่สำเร็จจะกลับมาสำเร็จแบบงงๆ การเงินมีรายจ่ายเข้ามาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักหากลองเปิดใจคบใครสักครั้ง รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สีนำโชค สีฟ้า สีน้ำเงินและสีคราม สีไม่เป็นมงคล สีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลข1เลข3และเลข4